สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับตัวชุดอินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับหรือชุดนอนนานะฮะ ในชุดจะประกอบไปด้วย อินเวอร์เตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ modify นะครับ สามารถ ใช้ร่วมกับไฟ high volt ได้นะครับนี่โดยการเอาไฟโซลาร์เซลล์ high volt นะครับตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ขึ้นไปนะครับ จำเข้าร่วมกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ในชุดจะประกอบไปด้วยนะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่ buck converter นะครับแล้วก็ตัว โมดูลต่ำตัดรีเลย์นะครับแล้วก็มีตัวกันย้อนนะครับหรือไดโอดกันย้อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แผงแล้วก็เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ตัว ดี ซี กันฟ้านะฮะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะมีช่องสำหรับลง ground เอ ซี นะ ตัวนี้ก็เป็น ground ดี ซี นะครับผม ส่วนไฟที่เอาเข้านะครับโซลาร์เซลล์เข้าตรงนี้นะครับบวกลบแล้วก็โซลาร์เซลล์บวกลบนะครับ อ่าไม่หมายถึงตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ ขอไปนะครับ ช่องแบตเตอรี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมต่อเข้ากับแบตเตอรี่น้ำนะครับลูกเจ็ดสิบแอมป์สองลูกยี่สิบสี่โวลต์อนุกรมนะครับ อันนี้ก็จะทำการลองเชื่อมนะครับ เชื่อมเหล็กให้ดูนะฮะ ก็เนื่องจากแบตเตอรี่มันตกนะครับ ครับวันนี้ก็รีวิวให้ดูแล้วนะฮะวิธีการ ใช้อินเวอร์เตอร์เชื่อมนะฮะ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ modify นะครับเป็นคลื่น Pure Sine Wave นะครับนี่นะฮะแต่ว่า จะโมไส้ไส้ข้างในมานะฮะตรงนี้จะเป็นฟิวส์ ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับ high volt ได้นะครับ นะ เวลาเชื่อมนะครับไฟไฟไฟค่อนข้างตกนะครับเนื่องจากผมใช้แบตเตอรี่ แบตน้ำนะครับไฟตกเยอะนะฮะ อพอไฟตกเยอะก็ทำให้ อินเวอร์เตอร์กินกระแส นะพอกินกระแสเยอะตัวฟิวส์ก็จะขาดพอฟิวส์ขาดก็จะไม่จ่ายไฟนะครับอันนี้ก็เลยตั้งต่ำตัดเพื่อที่จะไม่ให้อินเวอร์เตอร์กินกระแสเกิน สิบห้า แอมป์นะฮะ ก็ถนอมอินเวอร์เตอร์ ถนอมอินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะ ไม่ให้อินเวอร์เตอร์กินกระแสเยอะเดี๋ยวมันจะพังง่ายนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ จะมีไฟสถานะบอกนะครับ Input Output นะครับ Input ยี่สิบสี่ โวลต์ Output สองร้อยสิบเก้า โวลต์นะครับเป็น เอ ซี นะฮะ อ่านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับมองหาอินเวอร์เตอร์ที่สามารถใช้งานหนักๆได้ สามารถเชื่อมนอกสถานที่ได้นะครับตัวนี้เชื่อมได้นะครับเชื่อมได้ ใช้กับแอร์ได้นะครับ ขอแค่มีแบตเตอรี่ที่เพียงพอนะครับต่อการใช้โหลดนะครับ ก็สามารถเอาชุดนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ก็รีวิวไว้ดูเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ